ไปเดินทางไปปลอดภัยเรา Richtung Berlin
ข้าวเหนียว
จ้า ขับรถไปเบอร์ลินไปจองพาสปอร์ตจ้ามาเนี่ย ไปกับพี่ส้ม
Hier, dänische Bettlaken.
ค่ะ
อ่าอนุญาตไปเข้า
ไปห้องน้ำจ้า จ้าพักรถไปห้องน้ำกันค่ะทุกคน Tee und Kaffee, ja? Ich hab, wie bitte? Ja? Hier ist auch Jung, Helleban. หยุดพักกินข้าวเช้ากันจ้าทุกคนจ้า นะคะเดี๋ยวไปใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ
มีอะไรกินบ้าง
มากินข้าวเช้ากันจ้ามื้อนี้แวะกินข้าวเช้ากัน
ทดสอบ บนนั่งแล้วใครยืนเอา
โอ้ยนางแล้วหนูนะ
ฮะ
นี่ว่าเอาเนาะ
แก้วกับไอ้นั่น ยืนเอาเลยเหรอแก้วกาแฟใส่กินเอา
ยืนแล้ว
แล้วค่อยกิน
ผู้ใดบ่นางเด้
เดี๋ยวข้างในจะค่อยกิน ไก่ทอดค่ะ
กาแฟ
นี่อะไรเนี่ย โคซองเจ้าไงอ๋อ
เขาส่งเจ้าให้ยาย
เดี๋ยวป้าแกเอามาเหรอ
อันนี้ก็กาแฟก็มีนะคะชีก็มีชาก็มีอันนี้กาแฟอันนี้ชา
ห้องน้ำข้างนอกไม่สะอาดแต่ข้างในสะอาดอยู่เด้อ
อืม
เอาเหรอ ข้างในอ่ะเออ
แล้วไป
คนมันกระดาษทิ้งกระดาษกระจุกไว้ดูมันรกไง แต่ข้างในมันสะอาดอยู่
ยัง อันนี้ปลาแดกบองแม่ยายหวา
นั่นไง
แม่ยายหวาปลาหลักบองเว้ยกูเนี่ยไอ้บอกแมงดา
โอ้ย เอา
มาจ้าบัดนี้มากินข้าวกันเด้อ
อันไหน อันไหนกาแฟอันนี้เหรอ
อันนี้กาแฟอันนี้ชา
แก้วมาเทกาแฟก็ได้
น้ำตาลกาแฟมีหมดเลยจ้าเอา
เข้าจ้า
มาเด้อจ้ากินข้าวจ้าผู้บ่าวกับเบิ่งเด้อ ป้า ป้า
โอ้โห
นี่เลยโอ้สุดยอด
ดูลิ้นสั่นเลย
พูดแล้วมาเด้อจ้ากินข้าวน้องกัน
กำแจวจ้า เอาทายฮะ
Der typische Autobahn-Rasthof essen.
Donnerwetter.
Popo kalt.
ปุกใคร เอาไฟอ่ะ
Kissen ins Auto nehmen, ne?
นิ้วเขาเยอะแหละเนาะ
Harten Gutapfel.
โอ้ยเขา
ไม่ใช่ของหนูให้ไปเหรอ อ๋อของหนูมันเป็นข้างใน
แต่ไม่มีหมวก มีหมวกแต่ไม่มีขน
ตรงมันเดียวกันไง
Yeah, Aloy, ja.
อร่อยเนาะ เอาเลยเนาะ
เอิญผู้บ่าวไหม
เอาแล้ว
เขาตอบว่าทางไหนล่ะ
กิน เลยเนาะ
Wie heißt der? Passt auf. Das Foto mit aufnehmen, da hinten Berlin, da ist ein Pfeil nach Berlin.
จ้ะ
Anfang. Dann wissen die gleich, wo wir sind.
นั่งได้ เบาเลยนะนั่งได้
กินพุงเลยเด้
ผู้ใดเฮ็ดน้ำปลาแดกเนี่ย
น้ำจิ้ม
หาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะทานแบบนี้
เหนียวนิ่มดีเนาะ ข้าวเหนียวนิ่มๆ กินข้าว
Oh,
อุ้ย กินเล็บทิ่มปาก
Messerscharfe Fingernägel. Oh Mann, doch.
กันจนซาบแมส
Lippe durchgeschnitten, doch, Mann.
เบบ เล็บทิ่ม จ้าตรงนี้ก็จะเป็นที่พักหยุดรถนะคะสำหรับเข้าห้องน้ำกินอาหารกันจ้าทุกคนจ้า นะคะ ก็พักกินอาหารกันเนาะกินอาหารเช้ากันแล้วก็ไปต่อจ้า เชฟ
สวยให้เชฟพิวได้
กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปกันต่อจ้า Richtung Berlin Autobahn 24ถนน หมายเลข24นะฮะ
แต่เขาพูดไม่ขึ้นเลย
พอไก่ถึงคอนสุลาแล้วก็ต้อง องค์ทรงเครื่องมันบ่
อืม
อย่าง
ยังไม่ถึงง่าย
อย่าง
เออเอาให้
พอเข้าในเมืองแล้วนะคะรถก็ติดนะคะ พอเข้าในเมืองรถก็ติดเลย
So, wir bleiben.
พอมาถึงแล้วพวกเขาก็ จอดรถนะคะเพื่อที่จะเดินไปคอนสุลาหรือว่า
Na gut, ich mach mal 4 Euro rein.
กงสุลเนาะจ้ะ เนาะ
Mal sehen, was passiert. So, die Bier auch fertig?
นี่
Nee, sicher.
แดดออกดีมากเลยวันเนี้ย สวัสดีจ้า แอลมาฮอด กงสุลไทยแล้วนะ เพื่อที่จะมาต่อหนังสือเดินทางกันก่อน
จ่ายเงินตรงนี้เลยป่ะครับจ่ายตรงนี้เลยป่ะโอเค
จ้า เฮ็ด เสร็จแล้วนะคะกับพากันเดินทางกลับบ้าน แต่ว่ากับบ่รู้คือกันนะคะนะว่าน้ารำเพิงจะพาไปเที่ยวที่ไหนเนาะโอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ รักในสิ่งที่เราทำทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้าง และกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย